3 ส่วนที่ต้องมีอย่างแน่นอนนะคะบนเว็บไซต์ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ3ส่วนที่ Pew จะพูดถึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้นะคะรับรองเพื่อนๆสามารถออกแบบเว็บไซต์ได้แบบง่ายๆ ได้ด้วยตัวของเพื่อนๆเลยนะคะสำหรับส่วนแรกเลยนะคะ ก็คือเราจะเรียกว่าเป็นส่วนหัวนะคะหรือว่า header ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนเนื้อหาเราอาจจะเรียกว่าเป็น body หรือว่า main content นะคะส่วนที่ 3 ก็คือส่วนท้ายหรือว่าส่วน footer 3 ส่วนที่พี่พูดถึงเมื่อกี้นะคะแต่พี่จะให้เพื่อนๆเห็นภาพจากเจ้าตัวเว็บไซต์จริงๆนะคะที่พี่ได้ทำการออกแบบไว้ถึง2เทมเพลตนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะเริ่มตั้งแต่เทมเพลตที่1นะคะเพื่อนๆก็ลองดูนะคะว่าชอบเทมเพลตลักษณะแบบนี้ไหมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเรื่องราวตามคอนเซ็ปต์ต่างๆ ของธุรกิจของเรานะคะ เราทำอะไรเรามีสินค้าอะไรที่จะเสนอบริการให้กับลูกค้านะคะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเทมเพลตที่2นะคะลักษณะการออกแบบก็จะแตกต่างกับแบบแรกเลยนะคะแบบที่ 2 ก็จะมีให้เลือกได้ถึง 2 ภาษานะคะ ก็คือภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะส่วนตัวเมนูเราก็สามารถคลิกแล้วก็ให้แสดงจากด้านซ้ายมือได้ด้วยนะคะส่วนในตัว Main Content นะคะก็จะประกอบไปด้วยเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับคอนเซ็ปต์ธุรกิจของเรานะคะ ว่าเรามีสินค้าอะไร มีบริการอะไรที่จะนำเสนอให้กับลูกค้าได้รู้นะคะว่าเราต้องการที่จะขายหรือว่าบริการอะไรนะคะแล้วก็จะมีส่วนรีวิวจากลูกค้าที่มาใช้บริการของเราด้วยนะคะจากนั้นก็จะมีบทความต่างๆ เกี่ยวกับเว็บไซต์ของเรานะคะเพื่อนๆชอบเทมเพลต1หรือว่าเทมเพลต2ก็เมนบอกพี่ด้วยนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการออกแบบเว็บไซต์ หรือว่าอยากทำเว็บไซต์อะไรยังไงก็เมนทำได้เลยนะคะ เพราะว่า Pew มีบริการในการรับทำเว็บไซต์ แล้วก็รองรับในเรื่องของการทำ SEO ให้ด้วยนะคะ